พลังงานแสงอาทิตย์ Solar Energy เป็นพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่ส่งมายังโลก ซึ่งความเข้มข้นของรังสีดวงอาทิตย์ที่ส่งมาจะมีค่าเปลี่ยนแปลงไปตามเส้นละติจูด ช่วงเวลาของวัน ฤดูกาล สภาพอากาศ และมลภาวะทางอากาศ ถ้าพื้นที่ใดๆ ได้รับความเข้มของรังสีดวงอาทิตย์สูง อุณหภูมิอากาศบริเวณนั้นจะสูงตามไปด้วย บริเวณเส้นศูนย์สูตรของโลกและบริเวณใกล้เคียง เป็นบริเวณที่มีความเข้มของรังสีดวงอาทิตย์สูง เพราะเป็นบริเวณที่อยู่ในแนวตั้งฉากหรือใกล้เคียงกับแนวตั้งฉากกับดวงอาทิตย์ จึงเป็นบริเวณที่มีความเหมาะสมในการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ และถ่ายโอนพลังงานความร้อนออกมาให้กับสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันจึงมีการประดิษฐ์อุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆ เพื่อนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ในรูปของพลังงานความร้อน และถ่ายโอนพลังงานความร้อนออกมาให้กับสิ่งแวดล้อม จึงมีการประดิษฐ์อุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆ เพื่อนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ในรูปของพลังงานความร้อน
ปัจจุบันมีการใช้เซลล์แสงอาทิตย์ในการเปลี่ยนรูปพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า การนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ทำให้มีพลังงานใช้อย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นพลังงานที่มีปริมาณมหาศาล การนำมาใช้ประโยชน์ของพลังงานแสงอาทิตย์นั้น ไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม และยังมีส่วนช่วยทดแทนเชื้อเพลิงต่างๆ ในการผลิตน้ำร้อน การอบแห้งอาหาร การกลั่นน้ำหุงต้มอาหาร รวมถึงการนำมาใช้ผลิตไฟฟ้า และช่วยลดปัญหาการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้า ในบริเวณที่สายส่งไฟฟ้าเข้าไปไม่ถึง เช่น ในเขตอุทยานหรือป่าสงวนครับ
ต่อไปจะเป็นระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ประกอบด้วย แผงเซลล์แสงอาทิตย์ จะผลิตไฟฟ้ากระแสตรง เมื่อได้รับแสงอาทิตย์ และเริ่มจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าอุปกรณ์แปลงผันไฟฟ้า ชนิดต่อเข้าระบบจำหน่าย เพื่อเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรง เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ก่อนเชื่อมต่อเข้ากับระบบของการไฟฟ้า เพื่อผลิตไฟฟ้าใช้เอง ลดค่าไฟ ประหยัดค่าไฟ หรือใช้ไฟฟ้าฟรี การประยุกต์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลายรูปแบบ เช่น เพื่อเพิ่มสุขอนามัยในพื้นที่ห่างไกล เช่น การฆ่าเชื้อโรคที่มากับน้ำโดยการให้น้ำสัมผัสกับแสงอาทิตย์โดยตรง การเลี้ยงสาหร่ายในการปรับสภาพน้ำโดยการเพิ่มออกซิเจน การติดตั้งเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อแจกจ่ายน้ำสะอาดเพื่อการบริโภค การพัฒนาเชื้อเพลิงทางเลือก เช่น การเลี้ยงสาหร่ายบางชนิดเพื่อนำมาสกัดเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพ การติดตั้งเซลล์แสงอาทิตย์เพื่อสร้างพลังงานให้รถไฟฟ้า การพัฒนาการเกษตร เช่น การปลูกต้นไม้ เช่น พืชผักสวนครัว ดอกไม้ในเรือนกระจกในประเทศหนาว เป็นต้น เรือนกระจกจะป้องกันอากาศหนาวจากภายนอก และเก็บกักความร้อนจากแสงอาทิตย์เพื่อให้พืชเจริญเติบโตได้ การติดตั้งไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ห่างไกลเพื่อสูบน้ำเข้าไร่นาเพื่อการเกษตร การผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์บนหลังคาบ้านทั่วไป แล้วต่อเข้ากับสายส่งของผู้ผลิตไฟฟ้ากลาง เพื่อใช้เองและขายส่วนเกินให้ผู้ผลิตกลาง การผลิตน้ำร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการพาณิชย์มีการผลิตทั่วโลกถึง 196 GW การผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ส่งผลให้เกิดการจัดการบริหารพลังงานไฟฟ้าของช่องทางการสื่อสารมวลชน เช่น รถตู้ OB ที่มีการนำ Solar cell มาใช้ในการทำงาน